โอเคนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม That's Not My Brokey Night Bro ปกคนน่ากลัวเลยน่ากลัวมากๆเลยอุ้ยเกมเริ่มแล้ว อ่าทำไงอะ คลิก แหม Just following that film is uh okay is security window don't forget the the lobby care uh, that's right you have a folder which uh, don't care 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 skip เลย As you can see on the window uh, don't care คนกูโหลดอย่างช้าเลย
Baba Booey.
Don't care. So you must verify this I D. Okay, okay. Don't forget us all. Don't care. Hey yo, what the f- not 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 security สามสามหนึ่งสอง go อ๋อ นี่ เฮ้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  don't care เมื่อกี้มันไปเชือดคอใครมาวะ หรือมันไปเชือดคอเจ้าของห้องวะ
สวัสดีครับ
อ้าวชื่ออะไรนะ เนชา อาลีทำไมชื่อ ชื่อจริงกับชื่อเล่นมึงอ่านยากจังวะ ชื่อชื่อเล่นมึงอ่านยากกว่าชื่อจริงอีก อยู่ห้องสองศูนย์สอง F สองศูนย์สี่ F สองศูนย์สี่ right eye blue อ่าฮะ left eye green นี่มึงเรียกสีฟ้าเหรอ T S figure อ่าฮะ ด้านซ้ายสีม่วง สีเขียว อ่าก็ ก็ถูก อืม ชาไม่หนึ่งเจ็ดโอเค ยังไม่หมด อ่าฮะ อ่าฮะ เอ่อ building in well now for my job as chef อ๋อ เป็นเชฟ เป็นเชฟเออ ขอดูใหม่ก่อน กระบนหน้าเหรอทำไมมันเยอะกว่าวะ หรือกูคิดไปเองวะ เนี่ย มันแค่นิดเดียว ทำไมมันเยอะกว่า อันนี้รูปนี้ก็มี แล้วในนี้ก็ เนี่ยในนี้มันน้อยกว่า เนี่ยมันน้อย อืม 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 ดูดูตรงนี้ไอ้เหี้ยยังเหลือที่ เนี่ยไม่ใช่ไอ้แค่ไม่ใช่ ไม่ใช่มึงมึงไม่ใช่เลยมึงไปเลย โอเค cleaning product โอเค Hi ชื่ออะไร Anos Smith อ่าฮะ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง โอเคยังเหลือ เอ่อชิน อันสมิธอ่าฮะ F สองศูนย์หนึ่ง F สองศูนย์หนึ่ง Big Eye Brow Prominent Mustache West Hair Short Hair อ่า มันตาสีน้ำตาลใช่ไหม แต่ทำไมคิ้วมันขมวดจังวะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคิ้วมันแบบ เนี่ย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 มึงดูมึงดูดูเนี่ยคิ้วมันติดหมวก เนี่ยเห็นไหมคิ้วมันติดหมวกเนี่ยมึงดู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 เนี่ยคิ้วมันติดหมวกไอ้เชี่ยนี่เหรอคิ้วแม่งไม่ติดหมวกเลยดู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  Security ลงแค่ลงแค่ลงแค่ skip skip โอเคมึงเอาคนจริงๆมาดิ
สวัสดีครับ
อ่าฮะมาเฟีย อ๋อมาก่อนอ๋อโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ย อีเวนต์อะไรอ่ะ ไม่มีเชี่ยอะไรเลย So is everything in order? Can you open the door for me? Oh really? เปิดเลย Oh my god. Oh oh Jesus Jesus อ่า นายมึงกูไม่น่าให้เข้าอ่ะ ลืมไปมันไม่มีหน้า โอเค เอ่อ กู กูว่ากูทำผิดไปคนนึงว่ะ เนี่ย เนี่ยมึงดู เนี่ย กามเต็มหน้าเลย What อ่าอ่าอ่ามึงอะไร มึงอะไร มึงอะไร ฮะ มึงอะไรน่าไม่มีไฟ เว น
Hello there.
เออมึงไม่มีไฟ อืม อืม ไม่มีไฟ อ่าลองติ๊กถือ My D this thing everything is fine with my D What's wrong with that father? Don't care, don't care, don't care. อ่าอยู่ห้องไหนนะ F หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหม What the อ่าโอเค โอเค กูปิดละ Security มึงมาเลย มึงไปเลย มึงไม่ต้องเข้ามาใกล้กู มึงมาช้านะ อ่าโอเค โอเค โอเค ดูแกดูแกดูแก What the อ่า หน้าก็คล้ายๆกันอยู่ อ่ะเข้าไปได้
สวัสดีครับ
เอาฝาแฝดกันแหละฝาแฝดกันแหละ เออ อ่ะเข้าไปได้
Hello there.
F หนึ่งศูนย์สี่อ่ะ แล้วกูดูยังไง มึงมีด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยฮะ What the heck? Oh my god. กูถามจริงมันดูยังไงก่อน เดี๋ยว ไอ้ด้านขวา ไอ้เหี้ยนี่ด้านซ้าย อ่าอ่าอ่ะฝาแฝดกันแหละ เออ คิดอะไรมาก อันนี้มาอีกอะ F สามศูนย์หนึ่ง อืม อ่ะ เข้าไปได้ อ่ะ กูให้เข้า เอ่อ นี่มันจะมีฝาแฝดสามไม่ได้นะเว้ย เอ่อ คอสเพลย์แหละ อืม น่าจะเป็นคอสเพลย์ มันน่าจะไปคอสเพลย์เป็นสไปเดอร์แมนในอีก multiverse หนึ่งอะเนี่ยเห็นไหมลายเส้นเสื้อสไปเดอร์แมนเนี่ย แต่กูไม่ให้เข้า ใครจะใครจะให้มันเข้า กูให้เข้า กูไม่ให้เข้า โอเค don't care don't care don't care Hi ออเบลอ เอาเบิร์ดสกายเออ กูอ่านออเบลอเฮียอะไร เชี่ย please man please man F หนึ่งศูนย์สอง F หนึ่งศูนย์สอง S จอไม shoemaker shoes make shoemaker รองเท้าเออคนทำรองเท้า เจ็ดเจ็ดสี่ อายุห้องไหนนะ F หนึ่งศูนย์สอง F หนึ่งศูนย์สอง Big Nose Long Face Long Hair ไม่น่ามีอะไรผิดปกติ โอเค ไปได้ ไปได้ เข้าไป เข้าไป เออ ไอ มึงใครเนี่ย ห้องไหนนะ ออกว่ามันน่าจะมาตามหาไอ้นี่แน่นอน ไม่มี อยู่ห้องไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยกูว่ากูน่าจะทำผิดไอ้ตรงเนี้ยน่ะมึงดูดิ เนี่ย เนี่ยมึงดู เนี่ยมันไม่ถึงนี่ เนี่ย แล้วมึงดูใน list แม่งมีเต็มหน้า จะบ้าตาย Big Nose White Glass Short Hair F ศูนย์สาม ไม่มีเชี่ยอะไรเลย So it's everything in order you can ไม่ กูไม่เปิดให้โว้ย อ่า เห็นไหมเหี้ยแค่นี้ก็จบแล้ว อืม มิวแมนเออ F สองศูนย์สาม หกสี่เฮ้ยมันใกล้จะหมดแล้ว บัตร บัตรมันใกล้จะหมดแล้ว ไปต่อแล้วนะให้น้อง อืม อยู่ห้องไหนนะ F สามศูนย์สอง F สามศูนย์สอง Long Nose Red Eye Short Hair Wet and Hair กว่าถูกไม่รู้อะ จมูกยาว ตาเศร้า เอ่อ ผมยาว มึงว่าไงวะ กูว่าแปลก กูว่าแปลกยังไงก็แปลกกูว่ายังไงก็แปลก อันนี้ยังไงก็แปลกมึงแปลกๆอะไรเนี่ย Skip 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 อ๋อ กูบอกเลยนี่เห็นไหมกูได้ S rank you know S rank เนี่ย S rank you know S rank you know เนี่ยเห็นไหมนี่ โคตรเก่งกูบอกเลย กูเอาไอ้ตัวประหลาดเข้าไปหาตัว ใช่ปะวะ ดับ ดับเบิล อ๋อดับเบิลอ๋ออันนี้คือคนเข้าไปสามคน แล้วกูก็ จัดการไปห้าตัว เอาคนก็ไอ้ปีศาจเข้าไปห้าตัว ว้าว อ่าคนตัดต่อฝากเปลี่ยนไอ้ไอ้ตรงนี้เป็น S rank ให้กูด้วย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กูด้วย แล้วก็อย่าลืมเล่นกันด้วยนะ เกมสนุกดี